โอ้โห สร้างอยู่วะเนาะ ช่างอยู่ไหมครับ เดี๋ยวผมไปตั้งสวยผมนะ
นั่นก็ ไม่
เมาบ่นี่
ผมว่าไปซื้อของมาเมีย
เจเมื่อย ตั้งสวยผมจักหน่อยหนึงเนี่ยมันดังแตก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 
งานเลย
เออ
นี่
แสดงว่าขี้ห้อนแต่ด้วยเนี่ยพวกนี้จนไหนนี่ออกเลย
ว่า
มันเผาได้วะ
ยังมีไหม
มันต้องเผาแบบไล่ตะกอนตะกันออกได้อยู่บ่
เขาโอ้ควันหลายเลย
ควันหลายมันวะ
ของเก็บ
ไปเป็นน้ำมันต่ำนี่ก็สตาร์ทบ่ติดเลย มันตัวแบบย้อนนี้นะผมว่าเนาะ เราจะย่ามเขาเกียร์จอดแล้วมันตั้งแตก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 
ไม่ได้งานหรอกมัน
หยุดตรงว่านนอน นอนเบิดคืน ไปซักผ้าผมไปซักผ้ามา ก็เลยแวะมาเติมน้ำมัน เติมเต็มถัง มันล้นถังเมื่อวานนี้ <laughs>
หลายรถหลอด
บอกว่าเต็มถังก็เจ้าให้ล้นถังเลยว่า ขี่ว่าไปก็เล่นอันนั้นซื้อๆ ก็เล่น เติมไอ้ปั๊มหลอด4ถัง 160 บาทแล้วมาเติมไอ้ปั๊มใหญ่อีก80 บาท <laughs> เติม200กว่าในถังนี้
ล้นเลยวัน
ร้อยกว่า ดูนะปากริมปากเลย
โอ้
200เฮ้ยมันเติมได้ขนาดนั้นเลยบ่
เติมเลยถังใหญ่เติมด้วยถังนี่
ผมเติมสองเบิร์ด200กว่าเนี่ยได้200กว่านะ มันย่อนหลายเนาะผมว่าเนาะ
ย้อนหลังเตี้ยที่
ดังก็แก๊ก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 แก๊กแก๊กอยู่ ค่าสอบมาเป็น